ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งสวนหลังบ้านเด้อค่ะ สวนในบ้านแม่ตุ๊กมีรวมกับตัวบ้านก็ทั้งหมด2ไร่เด้อค่ะนะคะเฮ็ดในตัวบ้านเลยเฮ็ดหยังแด่สิพามาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องย่างข้ามคลองคลองใหม่ค่ะ ไม้ข้ามคลองค่ะพี่น้องก็สิดึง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 จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กาเมื่อวานนี้นะคะ อันนั้นเป็นต้นชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องคะชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ปลูกข้างคลองไส้ไก่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อีกด้านหนึ่งก็คือคลองไส้ไก่นี่เด้อค่ะพี่น้องคะคอยเลี้ยงปลาดุกเด้อค่ะนะคะ ความลึกบ่ลึกหลายค่ะ1 เมตรนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เพื่อเก็บ กักเก็บน้ำเนาะพี่น้องจากหลังคาแล้วก็ในตัวบ้านไหลมาอยู่นี่เด้อค่ะก็เลี้ยงปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานก่อนนี่ฝนตกเด้อค่ะพี่น้องยังไข่ได้ค่ะน้ำไหลลงมา เก็บไว้ในคลองไส้ไก่ข้างบ้าน ในคลองไส้ไก่มีอย่างแดก็คือผักบุ้งเด้อพี่น้องค่ะบ่ต้องไปหาเก็บไก่นะคะยอดกำลังอวบอวบเห็นพี่น้อง เห็นบ่คะพี่น้องคะนะคะ ปลอดสารปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่ต้องไปหากินยาฆ่าแมลงนอกบ้านได้จ้ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ ข้าง คลองกับมื้อนี้ก็สิมาถากถางหญ้าเด้อพี่น้องก็ปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์อันนี้อายุ1ปีเกือบสิ2ปีแล้วค่ะนะคะ จากต้นน้อยๆมี2กิ่งนะคะ ตอนนี้ก็แตกขยายออกมากะสิถากถางหญ้าออกกะใส่ปุ๋ย ด้านนอกเด้อค่ะ คิดว่าประมาณ3ปีก็สิได้เห็นผลดอกมั้งเนาะนะคะ ถ้าเฮายังมีน้ำให้เขานะคะแม่ตุ๊กอาศัยน้ำคลองไส้ไก่เด้อพี่น้องเด้อปลูกข้างๆ เพื่อเขาได้ ดูดน้ำจากคลองไส้ไก่ มูลปลาจะได้ขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ด้วยพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ปลูกกล้วยนะคะปลูกกล้วย พี่น้องคะแม่ตุ๊กนั่นปลูกอัน เพิ่นเป็นหยังทุเรียนได้อค่ะพี่น้องทุเรียน70กว่าต้น แต่ว่าตายเรียบค่ะเหลืออยู่4-5ต้นหนึ่งพี่น้องค่ะนะคะปลูกยากยากที่ทำเลของแม่ตุ๊กจะเป็นลักษณะ คลองดินเหนียวที่ดินเหนียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะปลูกยากค่ะนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ มีพื้นที่บ้านว่างๆกับเพชรพื้นที่ให้เป็นประโยชน์เด้อพี่น้องอย่าปล่อยให้ว่างเปล่านะคะข่อยก็บ่ได้ว่างเปล่าเด้อค่ะขี้หญ้าหลายๆค่ะ